ป๋องกพลทองพลับนักจัดรายการวิทยุเกี่ยวกับผีโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าประกาศเนื่องจากทางวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนนี้มีการเปลี่ยนผู้ถือสัมปทานรายใหม่และตอนนี้ทางรายการเดอะช็อคยังไม่สามารถทราบได้ว่าใครคือผู้ถือสัมปทาน ทางรายการจึงอยากประกาศว่าณเวลานี้เราจะงดออกอากาศรายการทางภาควิทยุไว้ชั่วคราวอย่างไม่มีกำหนด ทั้งนี้แฟนรายการ เดอะช็อค ยังสามารถติดตามรับฟังรายการได้ทางช่องทางออนไลน์นั่นคือ YouTube The Shock ได้ตามปกติตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สามนาฬิกาในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงหรือได้ความคืบหน้าอย่างไรเราจะแจ้งให้แฟนๆได้รับทราบครั้งต่อไป